โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับผมวันนี้ก็อยู่ในรายการช่างทำพังอีกแล้วนะครับแต่วันนี้จะไม่ได้มาทำอะไรพังนะหรือผมจะลงในรีวิวดีวะก็ผมเนี่ยมีปัญหาอย่างหนึ่งก็คือช่วงเนี้ยเล่น stream นะครับผมแล้วผมจะชอบแบบว่ายิงไม่ค่อยโดนแล้วก็มันจะมีช่วงหนึ่งที่เมาส์มันเหินขึ้นหรือว่ามันจะบิดไปบิดมานะครับมันก็เพราะเนื่องจากเจ้าตัวนี้เห็นแผ่นรองเมาส์ผมไหมพื้นที่ในการเหวี่ยงแขนของผมเนี่ยเวลาเหวี่ยงเนี่ยถ้าเพื่อนๆดูดีๆอ่ะมันจะมีขาของเจ้าจอโซวี่เนี่ยมันจะใหญ่มากแล้วผมเอามาไว้ใต้แผ่นรองเมาส์ใช่ไหมแล้วเวลาเราแป๊บนึงนะขอเก็บสายชาร์จเมาส์ออกไปก่อนเวลาเราเหวี่ยงมาเนี่ยมันจะชนตรงนี้นะครับผมเอ้ยโฟกัสหน่อยลูกมันไม่โฟกัสว่ะ <laughs> เนี่ยเวลาเราเหวี่ยงเมาส์มาเงี้ยมันจะ ชนไงเพราะว่าผมเป็นคนนั่งใกล้จอมากนะครับเนี่ยเห็นปะ <coughs> ผมก็เลยทำการคิดว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงดีนะครับกับไอ้ปัญหาแบบเนี้ยมันทำให้เราอ่ะไม่กล้าเหวี่ยงเมาส์มาอย่างเงี้ยแรงๆนะครับเพราะว่ากลัวหนึ่งเลยก็คือกลัวเมาส์พังเพราะว่าเมาส์แม่งแพงนะครับผม ก็เลยคิดไปคิดมานะครับก็เลยไปเปิด Lazada ก็เลยเจอของเอ้ยไม่ใช่ Lazada Shopee ก็เลยเจอของสิ่งหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าของสิ่งนั้นมันคืออะไรนะ ไอ้เจ้าของสิ่งนั้นก็คือมันเป็นขาจับจอครับผม ขาจับจอเนี่ยมันยึดกับโต๊ะนะครับตัวนี้เป็นสำหรับยึดกับโต๊ะนะครับของยี่ห้อ NB นะครับ Not by You นะครับเขาไม่ได้สปอนเซอร์ผมแต่ถ้าจะสปอนเซอร์ก็ได้นะมันทำให้ขาตั้งของจอนะครับมันหายไปนะครับก็จะเหลือแต่จอกับเจ้าขาตัวนี้ นะครับ ซึ่งมันจะไปยึดกับตรงไหนก็ได้นะครับขาจับจอนี่ดียังไงนะครับผมเจ้าตัวเนี้ยมันสามารถรองรับจอได้ตั้งแต่17นิ้วถึง30นิ้วนะครับเป็นขาเป็นอันเดียวนะไม่ใช่2จอนะครับเป็นแบบขาจอเดียวนะไม่ใช่2จอแล้วก็สามารถรับน้ำหนักได้ถึง9กิโลกรัมกันทีเดียวนะครับผม ตัวนี้ ผมได้มาในราคาไม่เกิน800บาทผมไปดูเรทใน Shopee มาแล้วมันจะไม่เกิน800บาทนะครับสีดำนะครับยี่ห้อไม่ใช่ยี่ห้อรุ่นเป็นโมเดล F80 นะครับ นะก็จะประมาณนี้กล่อง ก็จะไม่มีอะไรมากนะครับอันนี้เป็น QR code นะครับประมาณนี้เดี๋ยวเรามาดูในกล่องกันดีกว่าผมก็ไม่อยากพลิกไปพลิกมาด้วยเพราะว่ากล่องค่อนข้างหนักมากนะครับผม โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันอย่างแรกที่เราจะเจอเลยก็คือ เป็นใบของร้านค้าเขานะครับให้รีวิวร้านค้าเขาอ่ะผมก็กดไปแล้วนะครับอันนี้จะเป็นคู่มือการติดตั้งนะครับมีน็อตมีอะไรมาให้อย่างที่เขาบอกไว้ในคู่มือนะครับเป็นภาษาจีนนะครับตัวนี้จีนเราอ่านไม่ออกนะครับผมตกภาษาจีนนะ อันนี้เป็นภาษาอังกฤษนะครับเห็นไหมเอ่ยก็จะบอกว่ามีอะไรบ้างในกล่องนี้นะครับ แต่ก็สู้ไม่เห็นตัวจริงแต่ว่าเราก็ต้องเทียบไปด้วยนะว่าบางทีมันประกอบยากหรือว่าอะไรเงี้ย เราก็ต้องใช้คู่มือเจ้าตัวเนี้ยเทียบไปด้วยนะครับเราก็จะเอาตัวนี้เก็บไว้ก่อน แต่เรามาดูว่าข้างในมันมีอะไรบ้าง อย่างแรกนะครับ จะเป็นขาตัวนี้รู้สึกว่าจะเป็น ขาตัวบนนะครับ แป๊บนึงนะผมมีมือเดียวนะไม่มีคนถ่ายให้นะครับช่วงนี้รับสมัครคนถ่ายนะครับ นี่ครับมันจะเป็นขาตัวบนที่เอาไว้จับกับจอนะครับนี่ ตรงนี้ เป็นลักษณะอย่างนี้น้ำหนักค่อนข้างเอาเรื่องทีเดียวนะครับเป็นเหล็กนะครับผม มันสามารถปรับได้นะครับโดยใช้หกเหลี่ยมปรับนะครับบวกลบก็คือความแข็งของเวลาการโยกเนี่ยครับว่าเราจะให้มันแข็งแค่ไหนนะครับผม ชิ้นหนึ่งหมดไป ชิ้นนี้ก็จะเป็นพวกน็อตนะครับแล้วก็มีประแจหกเหลี่ยมมาให้2เบอร์แล้วก็จะเป็นแผ่นเหล็กนะครับที่เอาไว้ยึดกับโต๊ะนะครับข้างล่างแล้วก็จะมีน็อตตัวยาวมาให้1ตัวนะครับประมาณนี้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเคแล้วก็จะมี เป็นซองกันชื้นนะครับแล้วก็ใบ ผ่าน QC นะครับอันนี้ ส่วนตัวนี้ แต่ผมไม่แน่ใจนะว่าตัวนี้มันจะสามารถยึดกับโต๊ะได้หรือเปล่านะครับตัวนี้จะเป็นที่หนีบนะครับกับโต๊ะมันจะอยู่อย่างนี้ นี่เห็นไหมตัวนี้จะเป็นยางนะครับตัวนี้จะเป็นยาง สามารถหมุน ด้วยมือนะครับขันเข้ากับโต๊ะได้เลยหนีบโต๊ะนะครับแต่ว่าก่อนจะซื้อเนี่ยพวกท่านเนี่ยต้องไป วัดกับโต๊ะก่อนนะครับว่ามีที่พอให้หนีบหรือเปล่า นะครับ แต่เรามาดูของชิ้นต่อไป ขออนุญาตเก็บที่มันเป็นถุงออกไปก่อนนะ อันนี้นะครับก็จะเป็น น่าจะเป็นส่วนบนที่ต่อกับตัวนี้นะครับเอาตัวนี้ไว้ข้างบนแล้วก็เอาตัวนี้หนีบไว้ข้างล่างนึกภาพออกไหม มันจะอยู่อย่างนี้ ตัวหนึ่งนะหาที่พิงก่อน แล้วตัวนี้จะอยู่ข้างล่างอย่างนี้นะครับ ประมาณนี้ แล้วก็มีอะไรอีก ตัวนี้จะเป็นเหล็กเอาไว้ปรับระดับ นะครับปรับระดับยังไง ผมก็บางทีผมก็ คือจริงๆที่ผมไม่ค่อยลงคลิปเพราะว่าผมไม่มีคนถ่ายให้ไงไม่ใช่อะไรหรอกบางอย่างมันหนักอะไรเงี้ยช่วงนี้ก็รีวิวของหนักเยอะๆด้วย คือไอ้อันเนี้ยมันจะมีตุ่มๆเห็นไหมครับมันเอาไว้ปรับระดับอย่างนี้นะครับนี่ใส่เข้าไปตรงนี้ นี่ครับ แล้วทีเนี้ย มันจะมาล็อกกับตรงนี้เห็นปะมันจะมีเว้าให้เลยเห็นไหมนี่ถ้ามองดีๆจะมีเว้าให้ นะครับ นี่เราก็ปรับได้บางคนโต๊ะหนาโต๊ะบางไม่เท่ากันนะครับผม แล้วก็ข้างบนมีอะไรไหมไม่มีแล้วก็จะเป็นข้างล่างแทนนะครับ ข้างล่างนะก็จะเป็นส่วนตัวนี้แทนเดี๋ยวขอเหยียบของอันบนไปก่อนนะ ข้างล่างก็จะเป็นขาอีกส่วนหนึ่งนะครับ ตัวนี้สามารถเอาไว้ร้อยพวกสาย HDMI อะไรอย่างเงี้ยได้นะครับ ก็น่าจะเป็นส่วนตัวล่างนะครับ ที่เอาไว้ประกอบ น่าจะอยู่อย่างนี้ เพราะว่ามันไม่มีใครใส่อย่างนี้หรอก เพราะว่ามันจะไม่สวย เพราะว่าจริงๆตรงนี้เขาต้องหลบไปข้างล่าง ก็น่าจะประมาณนี้ มันจะเสียบเข้าไปกับตรงเนี้ย เนี่ย เห็นปะมันก็อยู่ประมาณนี้นะครับ น้ำหนัก มีน้ำหนักทุกอันนะครับ เป็นเหล็กนะฮะ <coughs> ตรงนี้ก็เป็นส่วนยึดแป้นหน้าจอนะครับ เดี๋ยวเราไปติดตั้งกันเลยดีกว่านะครับผม เพราะว่า ตอนนี้ผมเคลียร์โต๊ะหมดแล้วครับ โต๊ะมันก็จะแบบรกๆหน่อยนะครับ โต๊ะสตรีมเมอร์จะเป็นอย่างนี้สายไฟทางขวาก็โคตรเยอะเลย เพราะว่าผมจะพอร์ต USB เยอะมาก เยอะจริงๆนะครับผม นี่กล่องพวกนี้ก็เก็บเข้าตู้นี้ไม่ได้แล้วเต็มนะครับผม ก็เดี๋ยวเราไปเคลียร์ตรงนี้ก่อนนะครับผม แล้วก็ ติดตั้งเข้าไปนะครับไปโอเคครับผม เมื่อกี้ ผมก็ได้ทำการถอดเจ้าแป้นตัวเนี้ยออกจากหลังจอของโซวี่ของผมนะครับ โดยการกดปุ่มตัวนี้ปึ๊กเดียวนะครับ แล้วก็สามารถดึงออกได้เลยนะครับ เห็นป่ะมันจะมีสลักอยู่ เดี๋ยวเราก็จะทำการคลายน็อตนะครับ เดี๋ยวเราต้องเอามาวัดก่อนว่ามันจะเท่ารูนี้ไหมนะครับ ถ้าเท่าก็ใส่ได้เลยนะครับ แต่ถ้าไม่เท่าก็อาจจะต้องแบบดูก่อน เพราะว่าตัวเจ้าตัวแผ่นนั้นมันมีให้หลายขนาดนะครับ แต่น่าจะใส่ได้แหละ ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันจะใส่ได้ไหมอ่ะโอเคครับ หลังจากที่ผมวัดแล้วอ่ะมันพอดีเป๊ะนะครับ แต่ว่าเจ้าตัวน็อตเดิมมันไม่สามารถใช้ได้นะครับ เนื่องจากมันสั้นนะครับ เขาก็เลยให้น็อตมาให้นะครับ 4 ตัวนี้ เห็นปะรูมันจะพอดีเลยนะครับ สำหรับคนที่รูเล็กนะครับ ก็ไม่ต้องเสียใจไปนะครับ เพราะว่าเขามีทำรองรับมาให้ นี่เห็นไหมเอ่ย นี่ 4 ตัว มันจะมีรูเพิ่มเข้ามาอีกนะครับ สำหรับคนที่แบบว่ารูเล็กนะครับ ก็สามารถใช้ได้ เดี๋ยวผมก็จะทำการไขน็อตเข้าไปให้ครบทุกตัวนะครับผม แล้วเดี๋ยวก็จะมาติดตั้งตัวที่หนีบโต๊ะกันนะครับผม เดี๋ยวก็จะมาอัปเดตอีกสักครู่หนึ่งนะครับ โอเค หลังจากที่เราขันน็อตเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็พับเก็บอย่างนี้ก่อนนะครับ แล้วก็จะไปดูที่หนีบโต๊ะชิ้นต่อไปกัน ก็เวลาขันนะครับ พยายามอย่าขันให้มันแน่นทีเดียวนะครับ ค่อยๆไล่จากต้องขันแบบมุมตรงข้ามนะ ก็คือตัวนี้เข้ามาตัวนี้ เข้ามาตัวนี้ เข้ามาตัวนี้นะครับ เห็นไหม พยายามอย่าอัดทีเดียวหมดนะครับ ต้องค่อยๆอัดนะครับ ไม่ต้องแบบลูดจนแรงเอาสว่านมายิงปืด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 อย่างนี้ไม่ต้องนะครับ เอาแค่พอแบบตึงมือครับ แค่ตึงมือก็พอนะครับผม ไม่ต้องอัดแบบจนลูดนะครับ อันนั้นมันก็จะรุนแรงเกินไปนะครับผม เดี๋ยวเราไปติดตั้งการหนีบโต๊ะดีกว่าไปผมลืมประกอบไปอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือมันจะมีเจ้าตัวนี้เห็นไหม แล้วก็เจ้าตัวนี้มันต้องอยู่ด้วยกันนะครับผม เห็นปะมันจะอยู่ลักษณะแบบนี้นะครับ เราก็ต้องเอาน็อตที่เขาให้มานะครับ ใส่เข้าไปนะ ผมมีมือเดียวเดี๋ยวผมขออนุญาตประกอบก่อน ประกอบเสร็จเดี๋ยวผมจะมาถ่ายให้ดูนะครับ เนี่ยเห็นปะเขาจะมีน็อตมาให้นะครับ น็อตมันจะมีประมาณ 3-4 ตัวนะครับ นี่ประมาณตรงนี้ นี่ เห็นปะเราก็ต้องเอาน็อตพวกเนี้ยไขเข้าไป นะครับผมไขเข้าไปในรูตรงนี้3รูนะครับเนี่ยเห็นปะมันจะมี3รูพอดีเหมือนกันนะครับไปเดี๋ยวเราไปไขกันดีกว่าอ๋อแล้วก็ผมลืมบอกอีกอย่างหนึ่งก็คือ นะครับสำหรับคนที่อยากเจาะโต๊ะนะครับเขาก็สามารถเจาะได้นะครับโดยใช้แกนตัวนี้หมุนเข้าไปนะครับนี่หมุนเข้าไปในรูนี้นะครับ สำหรับคนที่อยากเจาะนะก็สามารถใช้นี้ปุ๊บใช่ไหมครับแล้วก็เขาจะมีแผ่นเหล็กมาให้นะครับแผ่นเหล็กตัวนี้เราก็สามารถเจาะโต๊ะนะครับเจาะให้เท่ารูนี้นะแล้วพอเราเจาะปุ๊บเราก็เอาใส่เข้าไปตรงๆนะครับ แล้วก็ ใช้ตัวเนี้ยคล้องข้างล่างแล้วก็ตัวนี้หมุนเข้าอีกทีหนึ่งนะครับผมสำหรับคนที่อยากเจาะนะแต่ของผมอะผมยังไม่อยากเจาะเดี๋ยวผมจะขอหนีบก่อนถ้ามันหนีบไม่แน่นหรือยังไงผมอาจจะเจาะภายหลังนะครับผมเดี๋ยวมาอัปเดตกันทีหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวขอไปหนีบโต๊ะก่อนละกันนะครับโอเคครับผมเราก็ขันให้แน่นนะครับทุกตัวนะครับตัวนี้สามารถขันแบบแน่นๆได้เลยนะครับเพราะว่ามันต้องรับน้ำหนักจอเรานะครับแต่แล้วเราต้องมาดูตรงนี้ว่า โต๊ะเรามันหนาแค่ไหนนะครับผมโดยการมาวางตรงนี้ก็ได้เดี๋ยวผมจะลากมาฮึบฮึบ นี่เราก็จะมาดูตรงนี้นะครับเพราะว่าโต๊ะผมมันเป็นโต๊ะแบบไม่หนาเท่าไหร่นะ แล้วก็ เราจะลองมาวัดดูว่าเราต้องใส่อันเนี้ยเบอร์ไหน ฮึบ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  อ๋อโอเคเราสามารถคลายมันได้นะตัวเนี้ย หมุนออกได้ครับเห็นปะ หมุนมือได้เลย ของผมน่าจะใช้แค่ตุ่มบนสุดนะครับ ตัวนี้ก็มันให้ตัวได้อยู่นะครับแต่ว่าถ้าสมมติคนที่ไม่อยากแบบให้มันแกว่งมากก็สามารถหมุนตรงนี้ได้นะ แต่มันก็แน่นแล้วแหละ โอเคเราก็คลายตัวนี้ก่อนดูแล้วน่าจะแน่นอยู่นะสำหรับคนที่ไม่อยากเจาะโต๊ะแบบผมว่ามันก็โอเคเลยเพราะว่าเหล็กเขาค่อนข้างแข็งอะแข็งหนามากหนักมากครับ มันจะไม่เหมือนพวกขาไม้อย่างที่ผมใช้ที่ขาไม้ที่ผมใช้มันน่าจะเป็นอลูมิเนียมเพราะว่ามันค่อนข้างนิ่มเลย อ่ะ เราก็คลายออกมา แล้วเราก็ไปวัดดูนะครับเห็นปะว่ามัน ใส่ตุ่มบนได้ไหม ฮึบเข้ามา ฮึบได้ตุ่มแรกนะครับโอเค เดี๋ยวผมก็จะทำการเอาอันเนี้ยไปใส่ข้างหลัง นะครับผมใส่ข้างหลังก่อนแล้วก็จะยึดให้มันแน่นขอเวลาสักครู่นะครับผมก็ใส่ไปเรียบร้อยแล้วนะครับตรงนี้นะแล้วก็จริงๆมันจะมีหกเหลี่ยมอยู่ด้านหลังนะครับเอาไว้คลายความแน่นความหลวมตรงนี้นะครับผมลืมให้ดูเหมือนกันนะเดี๋ยวจะพยายามให้ดูเห็นหรือเปล่าเนี่ยน่าจะเห็นนั่นแหละประมาณนี้นะครับสายไฟจะรกหน่อยนะเพราะว่าผมช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้อยู่บ้านนะครับไปทำงานซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ ก็แน่นเรียบร้อยแล้วแล้วผมก็จะยกขามาใส่นะครับผมแป๊บหนึ่งนะอ่ะโอเคอันนี้ก็เป็นขากลางนะครับที่ผมพูดถึงไปตอนแรก นี่เราก็สวมลงไปอย่างนี้ได้เลย ชึบ ปึ๊บนี้นะครับเห็นปะสามารถสวมลงไปได้เลยแล้วก็เราก็เอาหกเหลี่ยมมาปรับทีหลังนะครับผมแล้วก็เราจะเอาตรงนี้นะครับมายกใส่ตรงนี้ แล้วก็ผมต้องใช้2มือนะครับผมมันจะมีการปรับนู่นนี่นั่นอีกค่อนข้างละเอียดนะครับผมกลัวจอแตกก็เลยขอใช้2มือแล้วกันนะครับเดี๋ยวถ้ายังไงเสร็จปุ๊บเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูเบื้องหลังแล้วกันนะครับว่ามันเป็นยังไงนะโอเคผมพลาดไปจุดหนึ่งนะครับก็คือจุดตรงนี้นะครับเราต้องใส่จอแล้วก็ค่อนข้างกดลงนิดนึงนะครับตัวนี้จะเป็นการปรับความดีดขึ้นดีดลงนะครับของจอนะครับเห็นป่ะมันจะมีคำว่าบวกและลบ ถ้าหมุนไปทางเนี้ยนะครับหมุนทวนเข็มนาฬิกามันจะแบบจอมันจะดีดขึ้นง่ายนะครับอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าหมุนมาทางเนี้ยเวลาเราขยับจอมันก็จะฝืดนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะคลายออกนิดนึงดีกว่าเพราะว่ามันแน่นเปรี้ยเลยตรงเนี้ยผมก็งงอยู่ว่าเขาให้หกเหลี่ยมไอ้เจ้าเบอร์เนี้ย มาทำไมในเมื่อมันไขอะไรไม่ได้เลยในที่สุดผมก็หาเจอแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวผมขอขันแป๊บนึงนะครับอ่ะน่าจะลื่นแล้วนะโอ้ลื่นไปลื่นไปลื่นไปมันดีดขึ้นมันดีดขึ้นกดไว้ก่อน ปึ๊บ ก็ยังดีดขึ้นอยู่เห็นปะมันจะดีดแบบอย่างนี้เลยนะเราก็ต้องกดลงไปก่อนนะครับแล้วก็ปรับใหม่ ระวังจอด้วยนะครับ อ่ะ ก็ยังดีดอยู่นะครับเดี๋ยวผมก็จะขันเข้าไปอีก โอเคเริ่มไม่ดีดเท่าไหร่แล้วแต่ก็ต้องขันอีกอยู่ดี นะครับผม ฮึบ ฮึบรอบหนึ่งแล้วกัน สักรอบแล้วกัน อ่ะอันเนี้ยคือเริ่ม แบบ ไม่ดีดแล้วเห็นปะนี่ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ แต่ก็ยังดีดอยู่นะครับเดี๋ยวเราก็ขันเข้าไปอีกนะครับเหมือนเดิม สักรอบหนึ่งแล้วกัน อ่ะโอเค น่าจะอยู่แล้วนะ โอเคตอนนี้ก็อยู่แล้วนะครับนี่จอเราก็จะเป็นอย่างนี้ ตรงนี้ก็สามารถหักได้นะครับนี่ปึ๊บแล้วเราก็ดันจอเราปึ๊บเข้ามานี่เป็นไง สุดยอดปะ สุดยอดไปเลยนะครับผม ผมยังคิดจะว่าผมจะปรับเจ้าตัวนี้ให้มันออกมานี่หน่อยนึงเพราะว่ามันชนกับกำแพงบ้านผมแล้วผมก็ไม่รู้ว่าจอมอยู่ตรงกลางโต๊ะหรือเปล่ามันก็อยู่ตรงกลางนะครับแต่แค่ว่า มันยังใกล้เกินไปนะครับผมก็เดี๋ยวขอทำการ ปรับแต่งมันก่อนละกันเดี๋ยวขอไปคำนวณคิดดูก่อนว่ามุมปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บมันจะเป็นยังไงนะ โอเคแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวมาดูตอนติดตั้งเสร็จกันแล้วกันนะครับโอเคครับตอนนี้ก็ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับผมจอตัวนี้ก็จะสามารถดึงขึ้นนะครับแล้วก็หมุนได้เห็นไหมเอ่ยหมุนได้360องศาเลยนะครับตัวนี้นะนี่กดลงนิดนึงโอ้โชคค่อนข้างแข็งโอ้ โอเค พอดีผมเพิ่งจะเคลียร์ข้างหลังเสร็จนะครับจริงๆเจ้าตัวเนี้ย เนี่ยเจ้าตัวนี้มันสามารถมันมีน็อตนะครับสามารถขันให้มันหลวมขึ้นได้เวลาเราจะแหงนหน้าจอจะอะไรก็แล้วแต่นะครับมันสามารถคลายตรงนี้ได้นะครับผมเดี๋ยวผมขอจัดการต่อสายไฟให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็มาสรุปข้อดีมันดีกว่านะครับผมโอเคครับผมหลังจากที่เราติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับพื้นที่ตัวนี้มันก็จะว่าง เห็นไหมเอ่ย มันจะไม่มีอะไรแบบว่ามาสามารถขัดวงสวิงในการเหวี่ยงเมาส์เราได้นะฮะผมก็เหวี่ยงเมาส์ได้ดีขึ้นนะครับปกติผมจะคีย์บอร์ดไว้มุมนี้แล้วก็จะเหวี่ยงเมาส์อย่างนี้ลืมเปิดโทษที นะครับ หน้าจอ ค่อนข้างแข็งแรงนะครับผมปรับได้ถ้าสมมุติอยากให้ปรับเลื่อนซ้ายอีกก็ได้ครับเลื่อนขวาอีกก็ได้ครับง่ายมากแต่สายไฟที่ ผมยังไม่เก็บมันก็เพราะว่าสายมันค่อนข้างสั้นนะครับอาจจะเป็นเพราะ มันจะมีสายตัวหนึ่งที่สั้นอ่ะ แต่ตัวนี้แหละพอที่ HDMI มันสั้นเดี๋ยวในอนาคตผมอาจจะซื้อสายที่มันดีกว่านี้มาใช้แล้วก็ข้างล่างสามารถวางลำโพงได้นะครับแบบลำโพงแบบมินิมอลมินิมอลเล็กๆนะครับผมไว้ดูหนังฟังเพลงนะครับ ปรับสูงต่ำได้นะครับปรับแหงนปรับตั้งปรับตะแคง360องศาได้หมดนะครับผมนี่ครับผมสำหรับคนที่สนใจนะครับสำหรับเมื่อก่อนอ่ะผมก็จะบอกไว้ก่อนเลยว่าสมัยก่อนนู้นอ่ะผมก็เคยดูมารอบนึงแล้วตัวขาตั้งจอนะแต่ว่ามันมีแต่ราคาแบบ1,000 กว่าบาท 2,000 กว่าบาทอะไรเงี้ยซึ่งผมมาซื้อไม่ไหวนะครับแต่ก็แบบชี้ทางให้เพื่อนแล้วกันนะครับใน Shopee นะครับของ NB นะครับ F80 นะครับผมตัวนี้นะครับใช้ดีแน่นหนานะครับแข็งแรงแน่นอนนะครับปรับสูงปรับต่ำได้มีท่อเก็บสายไฟให้อะไรเรียบร้อยหมดนะครับเห็นปะมันจะทำให้โต๊ะคอมคุณดูโล่งมากคุณอาจจะเอาโทรศัพท์มาชาร์จตรงนี้หรือว่าอะไรเป็นจอเล็กๆหรืออะไรก็ได้ครับเป็นพวกแบบ Stream Pad Stream Deck อะไรเงี้ยมาไว้ตรงนี้ก็ได้นะครับผมเห็นปะมันก็จะโล่งนะครับผมระยะเหวี่ยงเมาส์ผมมันก็จะเพิ่มขึ้นนะครับประมาณนี้ก็ชี้เป้าแล้วกันเนาะใน Shopee นะครับ700ไม่เกิน800แน่นอนแล้วผมรวมส่งแล้วผมไม่ได้ส่วนอะไรจากเขานะแต่ว่าของมันดีก็ว่าดีอะครับผมเนี่ยเห็นไหมแน่นนะครับสำหรับคนที่กลัวไม่แน่นจะเจาะโต๊ะก็แล้วแต่ครับผมได้หมดทุกอย่างเลยนะครับแล้วผมลืมพูดอะไรหรือเปล่า คงไม่แล้วเนาะอุปกรณ์ที่เขาให้มาก็ค่อนข้างครบนะครับจะเจาะโต๊ะหรือจะหนีบโต๊ะก็ได้หมดนะครับน็อตให้มาครบครันดีนะครับราคาก็ไม่แรงมาก นะฮะ แล้วก็ทำให้ผมได้มีที่เหวี่ยงเมาส์มากขึ้นนะครับผมขอบคุณวันนั้นที่เข้าไปดู Shopee จริงๆนะครับอย่าลืมมาฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคนที่อยากได้นะครับเข้าไปใน Shopee นะครับขาตั้งขาแขวนจอ มันจะมีทั้งแบบแขวนผนังแล้วก็แบบหนีบกับโต๊ะอย่างนี้นะครับผมแต่แบบโต๊ะคุณก็ต้องแบบแข็งแรงนิดนึงนะต้องดูโต๊ะด้วยนะครับว่ามันหนีบขอบได้ไหมนะครับถ้ามันหนีบไม่ได้ก็ซื้อมาก็เสียตังค์เปล่านะครับแต่ถ้าอาจจะต้องเจาะโต๊ะประมาณนั้นแหละ ประมาณนี้นะครับถ้าชอบคลิปยังไงแบบนี้ก็อย่าลืมฝาก Subscribe ไลค์แชร์ให้ผมด้วยนะครับผมช่วงนี้ก็อาจจะถ่ายแบบกระตุกกระตักมากนะเพราะว่าผมมาถ่ายคนเดียวขาตั้งก็ไม่มีนะครับคนถ่ายให้ก็ไม่มีจะใช้แม่ก็ไม่ได้นะครับผมยังไงก็ฝากด้วยนะครับผมถ้าผิดพลาดประการใดลืมพูดอะไรยังไงก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมวันนี้ก็ขอตัวก่อนนะครับเป็นไงสวยไหมเดี๋ยวผมหาลำโพงแบบ มินิมอลมินิมอลมี RGB มาตั้งดีกว่าครับผม วันนี้ก็ขอตัวก่อนนะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่เข้ามารับชมจนจบคลิปครับ บ๊ายบาย